อะไรอ่ะ เอาดอกกุหลาบขาวมาแล้วยังไงต่อ เอามีดหั่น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 ตรงลำต้นแล้วยังไงต่อ เอาไปแช่ในน้ำที่มีสีผสมอาหารแล้วยังไงต่อ รอไปเรื่อยๆแล้วทำไมอ่ะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ถ้าเกิดเราดอกกุหลาบไปแช่ในน้ำที่มีสีผสมอาหาร ดอกกุหลาบมันจะเปลี่ยนสีได้ โอเคครับ อันดับแรกผมได้ไปซื้อดอกกุหลาบขาวกับสีผสมอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไปผมจะทำการหั่นตรงลำต้นของดอกกุหลาบนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมได้หั่นดอกกุหลาบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะแกะสีผสมอาหารมาเทใส่ในแก้วที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ ต่อไปผมจะเอาน้ำที่ซื้อมาเทลงไปในแก้วนะครับ ต่อไปผมจะเอาดอกกุหลาบสีขาว มาแช่ในน้ำที่มีสีผสมอาหารนะครับทุกคน แล้วเราจะมาดูกันนะว่ากุหลาบมันจะเปลี่ยนสีจริงไหม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ 3 2 1เฮ้ย ดอกกุหลาบมันเปลี่ยนสีจริงครับทุกคน